เฮ้ยแล้วใครวิ่งเข้ามาผู้หญิงชุดไทยใจเย็นมาลักมะม่วงอะไรเมื่อกี้มันชื่ออะไรไม่รู้โอเคผู้สาวชุดไทยเดินมาทำไมเมื่อกี้เรากดทีมสี่ไม่ใช่เหรอวะ อีกหนึ่งคนผู้บ่าวอุ้ยไอ้นี่ตึงไอ้นี่ตึงไอ้นี่ตึง เราอ้อมไปฝั่งนู้นเราเปิดซันติโน่ไว้ละ โดนหัวเด้อโดนหัวเด้อ เอาไงเอาไงเอาไงมาหันไปพันยาก่อนพันยาก่อนแต่ยามันน่าเจ็บ เอาหายไปไหนแล้ววะ เอาหายไปไหนแล้ววะ มันออกไปข้างนอกได้เลย นั่นไง นั่นไงเอาหมดมันจะสวนบอกว่ามันจะสวนไหมไม่สวนไหมมันจะสวนไหม ตายพี่แต่เขามีเกิดใหม่ เก็บเหรียญแล้วก็ย้อนกลับไปตอนนี้เราเกิดใหม่ไม่ได้ละหัวใจเพิ่งหมดจับสไนคู่หน่อยอยากจับเหมือนกันเดี๋ยวรอ AW คู่ก่อนแล้วกันเฮ้ยข้างหน้ามีคน มันยิงจากไหนวะเหมือนยิงจากข้างบนอะ เหมือนมันยิงจากข้างบนเฮ้ยเดี๋ยวไอ้คนเดิมคนเดิมโอ้โหเรียบร้อยผมโอ้ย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  เฮ้ย โอเคน้องกวางมีใหม่ไหมมีใหม่ไหมไม่มีนะ ใจเย็นเด้อไปดีกว่าไม่น่ามีอะไรละตอนนี้ ขอดูก่อนแล้วกัน AirDrop อ๋อ AirDrop ชาร์จอุ้ย อุ้ยเอา พี่ผมอยู่นี่ แม่งเลยผู้สาว เจอเอารถเหยียบซ้ำศพแม่งเลย โอเคร่างทองเหรอร่างทองเหรอเอาไปหนึ่งโคงผู้สาวขับรถอันตรายเกินไปไปทำแบบขี่มาใหม่ไปนี่ขับเดี๋ยวถอยจอดให้ดูอย่ามาจอดแบบนี้จอดให้มันแบบจอดให้มันแบบดีๆหน่อย มาต่อผู้สาวขับรถอันตรายเกิน มากันต่อ <laughs> เฮ้ยใครวางระเบิด เฮ้ยมีคนอยู่แถวนี้ อุ้ยอุ้ย ดีนะมันวางลูกเดียว โอ้ยจอดไม่ได้ไอ้ก่อนออกก่อนออกก่อน ออกก่อนออกก่อนเอาไปขึ้นตรงบ้านเอลน่าจะง่ายกว่า เฮ้ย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  อู้ อู้อู้อู้ โอ้ย เกิน อุ้ย มาด้วยกันปะเนี่ย แม่งกับทีมเดียวกัน โอ้ยโอ้ยเฮ้ย มีตรงนี้หนึ่งคนเนาะ เราต้องไปยิงข้างบนได้ป่าวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียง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 เกิน ยาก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 แป๊บนึง ต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนอะ เอา เฮ้ยแล้วใครมองอยู่ตรงนั้นมองห่างๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะเจาะหัวมันจะสอยหัวเรางั้นถอยก่อนไม่ดีไม่ดีไม่ดีหลายเยอะเกินแถวเนี้ยเยอะเกินออกก่อนดีกว่าวะ ออกก่อนออกก่อนเยอะเกินมีคนเยอะเกินไป ข้างบนก็มีคนแม่งอยู่หมดเลยอยู่ทุกที่ตอนเนี้ย ฝั่งนู้นก็มีคน วิ่งวนอยู่ตรงนี้แหละเราต้องวิ่งจุกไปมาไปมาตรงนี้ก่อนอะบ้านเอลก็มีข้างบนนี้ก็มี โอเคไม่อยู่แล้วอ๋อเนี่ยอยู่บนหลังคาเสร็จกูอุ้ยข้างหลังมันอยู่ข้างมันอยู่ทุกคนมันยังอยู่แต่มันอยู่ข้างหลังเอาบนหลังคากูตายได้ไงวะเนี่ย บนหลังคาเป็นไรตายอ่ะบนหลังคา เอาบนหลังคาเป็นไรตายไม่รู้ ล้มเฉยเลย ไอตัวนี้มันอยู่ข้างนอกนี้แต่เราไม่มีไอวอลดันไปนะคน ไปซื้อไอวอลไปซื้ออะไรก่อน เหรียญ2,800ไม่ได้ซื้ออะไรเลย พี่ใช่คนที่ชื่อว่าซีไหมคะเอาน้องพาแพงเองทำไมเองทำเหมือนจำพี่ไม่ได้เนี่ย ปะ แม่งไม่ได้ฆ่าเลยว่ะทุกคนสรุปแช่กับมันตั้งนานไม่ได้ฆ่าใครเลย เฮ้ยเฮ้ยมีคนมา มีคนมา C G G G เขาเลิกเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอวะโอเคไปต่อ เก็บของหูฟังดีมีคนมา ก็ได้ยิน ซื้อพาเลทไว้ก่อนไม่เล่น โอ้ยเผลอไม่เผลอกดโคโน่ ซื้อใหม่ซื้อใหม่ถ้าเราเผลอกดเราซื้อใหม่ได้ไหม เอาซื้อใหม่ซื้อใหม่ประตูวาร์ปก็ได้ ประตูวาร์ปมันจะใช้งานยังไงวะทุกคน มีประตูวาร์ปแต่ใช้ไม่เป็น ต้องกดอะไรถึงจะมีประตูวาร์ปอะ ใช้ประตูวาร์ปไม่เป็นวะ อ๋อ นี่นะได้ละมันกดพร้อมกันนี่วะ เฮ้ยเฮ้ย โอเคต่างคนต่างวัดพี่ก็เข้าวัดไปพี่ ไกลๆมีหนึ่งคน ไกลๆมีหนึ่งคนทุกคนตรงนู้น ตรงนู้นหนึ่งคนแต่ตอนนี้มันเหลือสี่คนตัดเราหนึ่งคนเหลือสามคน เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงกูเห็นนะเห็นนะครับพี่ อ้าว เฮ้ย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  โอเค นิโมไปแตกไป เก็บของโอเคไปต่อเหลือ3คนเหลือ3คน8 kill ขอ10 kill ได้ไหมถามแค่นี้ เฮ้ยไอ้นี่มันยิงใครอยู่วะ อ๋อไอ้บ้านเอลมันยังอยู่ทุกคนไอ้บ้านเอลมันน่าจะยังอยู่ทุกคนตั้งนานละยิงตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้เอ้าบ้านเอลแตก บ้านเอลโดนใครไม่รู้ยิง อ๋อโดนฝั่งนู้นยิง แนวโดนฝั่งนู้นยิง นี่นายโดนฝั่งนู้นนายโดนฝั่งนู้นยิง ไปเรามาเล่นตรงนี้ก่อน นายอยู่ฝั่งนู้นนายอยู่ฝั่งนู้นหนึ่งคนสุดท้ายนายอยู่ฝั่งนู้น นั่นไงนั่นไงหนึ่งคนสุดท้ายอยู่ฝั่งนู้นหนึ่งคนสุดท้ายอยู่ฝั่งนู้นนั่นไง มานั่นไง อันนี้ล่อเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราขึ้นมาดีกว่า เราขึ้นตั้งข้างบนนี้ได้ไหม เอ้าคนมันตั้งไม่ได้หรอ เออนี่ไงเราไป มาขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนไม่รู้มันเห็นหรือเปล่านะเราจะไม่ให้มันเห็นเด็ดขาดตอนนี้ เราจะแกล้งมัน เราจะไม่ให้มันรู้เอาว่าสกีดเล่นสกีดเล่นเรียบร้อยตายนัดเดียวปังแอกรอเลยอ้าวไม่ตาย <laughs> มันคือมันหนาจังว่าเกาะหนาเกาะหนา จ่อได้ไหมจ่อได้ไหม ไม่ได้วะทุกคนไม่ได้วะ เราต้องไม่ห้าว ปิดไอ้วอลตรงนี้หนึ่งลูกโอเค มาตอนนี้เราตามจริงเราเอาระเบิด ปาไปเลย นะเอาระเบิดปาไปเลย มึงรวยก็ปาไป รวยก็ปาไปครับน้อง รวยก็ปาไปมาระเบิดกูเยอะระเบิดกูเยอะเพื่อนหลบได้ก็หลบไปเพื่อน หลบได้ก็หลบไปโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นมันไม่ต้องขึ้นไปข้างบนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววงเฮ้ยวงโอ้โหวงแรงจังวงแรงจัดวงแรงจัด มันอยู่ข้างขวา ใจเย็นเพื่อนใจเย็น จะเอาลูกซองปาดข้าเหรอจะเอาลูกซองปาดข้าเหรอจะเอาลูกซองปาดข้าโอเคเรียบร้อยโจรปล้น อะไรวะปล้นจิ้นเหรอ แตกไปหนึ่งน้องปิดฉากไปกี่คิววะ9 คิว ป่า จบไปสวยๆงามเกมนี้กะจะปาดหัวมันจากบนหลังคาซะหน่อยงามเกมนี้กะจะปาดหัวมันจากบนหลังคาซะหน่อย เฮ้ย